คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ขอนำคุณผ่านประตูเวลามาค้นหาความรักด้วยกันในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผู้สร้างสรรค์และก็ผลิตรายการด้วยรักนะคะและดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของห่วงแห่งความรักและก็ความเข้าใจและความห่วงใยเอื้ออาทรซึ่งกันและกันอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้นะคะครึ่งชั่วโมงโดยประมาณค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะคะมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันเขาได้บอกกับเราว่านะคะอยากที่จะเล่าถึงชีวิตที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาที่ทำให้ชีวิตของเขาไปในทางที่ถูกต้องอีกสักครู่หนึ่งเรามาคุยกันต่อช่วงนี้เรามาทักทายกันด้วยเพลงที่บอกว่าเด็กคนนั้นค่ะ
จำได้ไหมมีเด็กคนหนึ่ง จำได้ไหมที่เคยกล่อมนอน ห่วงใยอาทร ร้อนหนาวไม่เหงาไม่หวั่นโอบกอดฉัน วันนั้นยังจำได้ดี มา วันนี้ฉันเริ่มโตใหญ่ เด็ก คนนี้ไม่มีความหมาย อยู่บนกอ ไฟ ไม่มีใครมาสนใจ ไม่มีที่จะไปชีวิตวุ่นวายสับสน อยู่บ้านก็ไม่มีความสุข เหมือนบ้านไม่มีใครสักคนเลย มองหาไม่เห็นคนที่เคยรักกัน แค่เห็นฉันเป็นตัววุ่นวายทำอะไรไม่เคยถูกใจสักที จะมีไหมใครสักคน เข้าใจ หรือลืมแล้วว่าใจดวงนี้ วันนี้ฟ้าไม่ดูสดใส อยากมีความหมาย ต้องการความรักเหมือนใคร ให้เพียงแค่เข้าใจ ไม่ขอมากมายกว่านี้ อยู่บ้านก็ไม่มีความสุข เหมือนบ้านไม่มีใครสักคนเลย มองหาไม่เห็นคนที่เคยรักกัน แค่เห็นฉันเป็นตัววุ่นวายทำอะไรไม่เคยถูกใจสักที จะมีไหมใครสักคน เข้าใจ อยากตะโกนร้องบอกไป อยากให้รู้ ความในใจ กดดันจนหัวใจ รับไม่ไหวแล้วพอทีความรักที่ฉันเคยมีมันขาดหายไป อยากตะโกนร้องบอกไป แค่อยากให้รู้ ความในใจ กดดันจนหัวใจ รับไม่ไหวแล้วพอทีความรักที่ฉันเคยมีมันขาดหายไป ความรักและความเข้าใจมันขาดห
คุณผู้ฟังคะเอาละค่ะมาถึงเรื่องราวชีวิตจริงของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่เขาอยากจะเป็นพยานให้กับทุกๆท่านได้ทราบกันว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่แค่ไหนอยากจะเป็นพยานให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าหรือว่าที่รู้จักแล้วก็ตามนะคะตอนนี้เขากำลัง อยู่ในสถาบันเอกชนแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เขาอายุ16ย่าง17แล้วล่ะนะคะเขาได้บอกกับเราว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เขาต้องเจอกับปัญหาและก็อุปสรรคมากมาย เท้าความไปเมื่อตอนที่เขายังอยู่ที่เชียงรายนะคะชีวิตของเขาเหมือนถูกทอดทิ้ง พ่อแม่ก็แยกทางกันต่างคนก็ต่างมีใหม่ค่ะและต่างคนก็มีลูกที่น่ารักน่าชังกันทั้งคู่นะคะ ชีวิตของเขาต้องอยู่กับย่า ทำให้เกิดช่องว่างนะคะเคยคิดว่าชีวิตนี้อยู่เพื่อใครทำดีไปเพื่อใครนะคะตั้งใจเรียนไปเพื่ออะไร ยิ่งอยู่ในช่วงของวัยรุ่นตอนเรียนม.1 ถึงม.3 นะคะยิ่ง มีสิ่งล่อลวงมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเกมบ้างการเที่ยวการดื่มทำให้ชีวิตของเขานั้นสนุกไปวันๆเรียนตามปกติค่ะแต่เวลาคุณครูสอนอะไรพูดอะไรนะคะไม่เคยเข้าในหัวของเขาเลยนะคะ เป็นเด็กที่คบกับเพื่อนเกเรถึงไหนถึงกันนะคะพอชีวิตมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นทางตัน เมื่อเขาจบม.3 แล้วไม่สามารถที่จะเรียนต่อที่ไหนได้สอบเข้าที่ไหนก็สอบไม่ได้ทั่วเชียงรายนะคะและคิดว่าแล้วชีวิตของเราจะหยุดแค่นี้หรอ คนที่บ้านแต่ละคนก็มีแต่คำพูดที่ไม่ดีใส่เขานะคะหรือว่ามีคำพูดสมน้ำหน้าเขาคำพูดที่ให้กำลังใจหรอไม่มีเลยค่ะ ทุกคนก็บอกว่าไม่ต้องเรียนต่อแล้วให้ออกมาทำงานนะคะเรียนก็ไม่มีประโยชน์แต่ช่วงเวลานั้นเขาไม่พร้อมที่จะทำงานแล้วงานอะไรล่ะที่เหมาะสมสำหรับเขายิ่งเขาอายุแค่15ใครที่ไหนจะรับเขาเข้าทำงานนะคะก็เริ่มคิดถึงอนาคตของเขาก็เจอมรสุมอย่างหนักเลยนะคะไม่มีที่ปรึกษา ถึงกับนะคะน้ำตาของลูกผู้ชายเนี่ยต้องหลั่งออกมานะคะสุดท้ายเขาก็คิดขึ้นได้ว่าเขายังมีลุงกับป้านะคะที่เป็นคริสเตียนนะคะที่ คงจะช่วยเขาได้นะคะก็เลยตัดสินใจโทรไปหาลุงกับป้า คำตอบที่เขาได้รับนะคะจากลุงกับป้า ทำให้เขามีความหวัง เขาจึงตัดสินใจที่จะลงมาเรียนที่เชียงใหม่นะคะเพื่อพิสูจน์ตัวของเขาเองอีกครั้งหนึ่งลุงกับป้าก็ได้อธิษฐานเพื่อเขาสอนเรื่องราวของพระเจ้าได้พาไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ ตอนนี้ก่อนที่เขาจะทำอะไรนั้นเขาจะอธิษฐานก่อนเสมอนะคะแล้วก็ มันก็ได้ผลจริงๆโดยเฉพาะในการเรียนของเขา ทุกวันนี้นะคะเขาบอกว่าเขาต้องสอบภาษาอังกฤษวันละ5คำนะคะสอบเขียนแล้วก็อ่านซึ่งเป็นสิ่งที่ยากสำหรับตัวเขา อย่าว่าภาษาอังกฤษเลยนะคะภาษาไทยก็ยังเรียนไม่รู้เรื่องเลยทุกคืนนะคะเขาจะต้องทบทวนภาษาอังกฤษที่ครูให้ท่องเพื่อที่จะสอบในอีกวันหนึ่งนะคะเขาก็ได้ทบทวนและหลังจากทบทวนเขาก็ได้อธิษฐานต่อพระเจ้าว่าขอให้พระเจ้าทรงอยู่กับสติปัญญาของเขานะคะสุดท้ายเขาก็ทำได้จนเขาได้รับคำชมเชยจากอาจารย์ได้รับของขวัญและก็ได้รับเสื้อที่มีข้อความว่า Happy Homework นะคะทุกครั้งที่คุณครูชมหรือว่าเพื่อนชมเขาเขาก็จะบอกว่าพระเจ้า ช่วยเขาต่างหากนะคะ ทุกคนชอบทำสีหน้างงกับสิ่งที่เขาพูดอยู่ ทุกวันนี้เขาได้นำเพื่อนอีกคนหนึ่งเข้าโบสถ์ซึ่งชีวิตของเพื่อนคนนี้อดีตที่ผ่านมาเหมือนกับเขาไม่ผิดเพี้ยนกันเลยนะคะ ทุกวันนี้เขาภูมิใจมากที่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาที่เขายอมให้พระเจ้านำหน้าในการดำเนินชีวิตในการเรียนของเขาสุดท้ายเขายังฝากบอกว่าอยากฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังเดินในทางที่ผิดหรือคิดว่าไม่มีใครรักหรือไม่มีพ่อกับแม่แล้วเราไม่สามารถเป็นคนดีได้ถ้าคิดอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นความคิดที่ผิดมากเป็นความคิดอย่างนี้จะเป็นความคิดของ เครื่องมือของมารที่กำลังจะทำลายชีวิตของเรา สิ่งที่เราขาดพระเจ้าเติมเต็มให้กับเราหากเรายอมต่อพระเจ้าให้พระเจ้านำทางชีวิตของเรายอมจำนนต่อพระเจ้าก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะสายเกินไปค่ะ
เคยที่ต้องมีน้ำตาเวลาที่มันไม่เป็นดังหวัง เคยพยายามหมดทุกอย่างที่จะพบทางที่ไม่ต้องผิดหวัง แต่ไม่เคยจะเจอ จนเกือบจะคิดว่าชีวิตหมดหนทางไม่มีใครอีกไม่มีใครอีกเลย แล้วเธอก็เข้ามา เช็ดน้ำตาคนเกือบตายด้วยหัวใจ ด้วยรักที่ไม่มีข้อแม้เลย ให้เธอเป็นหนึ่งผู้เดียวในชีวิตต่อจากนี้ไป ไม่ว่าเรื่องอะไรฉันยอมให้เธอหมดแล้ว เธอเป็นเลข หนึ่งฉันยอมเป็นเลขศูนย์ต่อหลังเธอ ให้เธอมากเท่าไรชีวิตมีค่าเท่านั้น เพราะฉันรู้เธอแสนดีมีเธอผู้เดียวก็เป็นสุขใจ ยอมให้เธอนำชีวิตไปดีหรือร้ายฉันนั้นจะไม่หวั่นไหว เมื่อวันนี้พบแล้วเธอคือทางเดียวที่จะทำให้หัวใจ ที่ไม่มีค่านั้นมีค่าขึ้นมา แล้วเธอก็เข้า มา เช็ดน้ำตาคนเกือบตายด้วยหัวใจ ด้วยรักที่ไม่มีข้อแม้เลย ให้เธอเป็นหนึ่งผู้เดียวในชีวิตต่อจากนี้ไป ไม่ว่าเรื่องอะไรฉันยอมให้เธอหมดแล้ว เธอเป็นเลขหนึ่งฉันยอมเป็นเลขศูนย์ต่อหลังเธอ ให้เธอมากเท่าไรชีวิตมีค่าเท่านั้น แล้วเธอก็เข้า มา เช็ดน้ำตาคนเกือบตายด้วยหัวใจ ด้วยรักที่ไม่มีข้อแม้เลย ให้เธอเป็นหนึ่งผู้เดียวในชีวิตต่อจากนี้ไป ไม่ว่าเรื่องอะไรฉันยอมให้เธอหมดแล้ว เธอเป็นเลขหนึ่งฉันยอมเป็นเลขศูนย์ต่อหลังเธอ ให้เธอมากเท่าไรชีวิตมีค่าเท่านั้น
บทเพลงที่ผ่านพ้นไปนั้นบอกว่าให้เธอเป็นหนึ่งนะคะให้พระเจ้าเป็นหนึ่งในชีวิตของเรานะคะเป็นเลขหนึ่งและให้เรานั้นเป็นเลขศูนย์นะคะคุณผู้ฟังคะเรื่องราวของเด็กผู้ชายที่กล้าเป็นพยานให้กับเรานะคะ ทุกวันนี้พระเจ้าได้ทรงอวยพระพรเขาไม่ว่าเขาจะศึกษาแค่ปวช.ปีหนึ่งก็ตามเขากลายเป็นเด็กที่น่ารักจากการที่แม่ของเขาไม่เคยติดต่อมาเลยนะคะอยู่ๆแม่ก็ได้ติดต่อและให้กำลังใจเขา เขาก็ได้รับกำลังใจจากหลายที่หลายทางโดยเฉพาะลุงกับป้าเพื่อนอนุชนที่โบสถ์อาจารย์ทุกท่านเขายังบอกกับเราอีกว่าพระเจ้าได้เติมเต็มในชีวิตของเขามากกว่าสิ่งที่เขาขาดอีกทุกวันนี้เขาบอกว่าเขาไม่อายที่จะเป็นพยานให้กับเพื่อนหรือว่าคุณผู้ฟังนะคะหากเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆกลับมาเดินในทางที่ถูกทางที่พระเจ้าเป็นผู้นำทางหรือเป็นผู้ทรงนำนะคะเขายินดีแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตที่พระเจ้าทรงนำชีวิตใหม่มอบชีวิตใหม่ให้กับเขานะคะ คุณผู้ฟังคะชีวิตของเราล่ะคะทุกวันนี้เราให้พระเจ้านำชีวิตเราหรือเปล่าเรายอมทุกอย่างเพื่อพระเจ้าหรือเปล่าให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตเรานะคะเปลี่ยนชีวิตเราใหม่ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่12ได้บอกกับเราว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าผู้ที่วางใจในเราจะกระทำกิจการซึ่งเราได้กระทำนั้นด้วยและเขาจะกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกเพราะว่าเราจะไปถึงพระบิดาของเราคุณผู้ฟังคะคนที่ตามพระเจ้าจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะรู้เรื่องราวของพระเจ้าอยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าง่ายนิดเดียวค่ะเพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็ส่งมาที่รายการด้วยรักตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000เราก็จะส่งบทเรียนให้กับคุณทางไปรษณีย์โดยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะหรือว่าโทรมาติดต่อกับเราได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-260-627 นะคะคุณฟังคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะเข้าไปในเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติได้นะคะที่ www.voiceofpeace.org นะคะหรือว่าจะส่งอีเมลติดต่อยังทีมงานรายการด้วยรักของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะที่ vopprogram@gmail.com นะคะน่าเสียดายค่ะเวลาสำหรับรายการด้วยรักหมดลงแล้วค่ะอย่าลืมนะคะคุณจะเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณก็ต่อเมื่อคุณให้พระเจ้านำทางคุณเวลาหมดแล้วนะคะดิฉันพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าช่วงเวลาเดียวกันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
ใครๆก็งง ถูกใจเธอได้ไง เป็นไปได้ไง ที่ฉันไม่ชอบเธอ คงไม่เข้าใจ ที่ไรที่พบเธอ เธอมีอะไรที่ว่าดี ถึงจะไม่แมนแต่ใจเธอได้เลย ถึงจะมันเฉยแต่ดันมาเข้าตา เหมือนทั่วๆไป แบบคนธรรมดา ก็เหมือนใครๆอีกมากมาย ก็ใจเป็นไงเป็นอย่างที่ฉันพอใจ ก็ใจคือดีมันคงในพระเยซู ถูกใจที่สุดแล้ว บอกเลยว่ารักเธอ รักเธอ ใช่คนนี้เลย เธอนั้นได้ใจของฉันไป บอกเลยว่ารักเธอ รักเธอ ให้เธอทั้งใจ มันเหมือนได้เจอคนที่รอ รู้เลยว่าใช่เธอ ถึงจะไม่แมนแต่ใจเธอได้เลย ถึงจะมันเฉยแต่ดันมาเข้าตา เหมือนทั่วๆไป แบบคนธรรมดา ก็เหมือนใครๆอีกมากมาย ก็ใจเป็นไงเป็นอย่างที่ฉันพอใจ ก็ใจคือดีมันคงในพระเยซู ถูกใจที่สุดแล้ว บอกเลยว่ารักเธอ รักเธอ ใช่คนนี้เลย เธอนั้นได้ใจของฉันไป บอกเลยว่ารักเธอ รักเธอ ให้เธอทั้งใจ มันเหมือนได้เจอคนที่รอ รู้เลยว่าใช่เธอ บอกเลยว่ารักเธอ รักเธอ ใช่คนนี้เลย เธอนั้นได้ใจของฉันไป บอกเลยว่ารักเธอ รักเธอ ให้เธอทั้งใจ มันเหมือนได้เจอคนที่รอ รู้เลยว่าใช่เธอ บอกเลยว่ารักเธอรักเธอใช่คนนี้เลยเธอนั้นได้ใจของฉันไป บอกเลยว่ารักเธอรักเธอให้เธอทั้งใจมันเหมือนได้เจอคนที่รอ บอกเลยว่ารักเธอรักเธอใช่คนนี้เลยเธอนั้นได้ใจของฉันไป บอกเลยว่ารักเธอรักเธอให้เธอทั้งใจมันเหมือนได้เจอคนที่รอ รู้เลยว่าใช่เธอ
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอก แค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000โทรศัพท์260627 260627ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย